สาวกรี๊ดลั่นรถ ลูกงูเหลือมโผล่ทักข้างกระจกรถ จ้องหน้าตาต่อตา กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากหญิงสาวรายหนึ่ง โพสต์เฟซบุ๊กเล่าเหตุการณ์เจอลูกงูเหลือมโผล่มาทักทายกันข้างกระจกรถ เหตุเกิดในช่วงเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคมทำเอาเจ้าตัวถึงกับกรี๊ดลั่นรถ ผู้โพสต์ระบุว่า ขณะที่ตนเองกำลังขับรถอยู่ ก็เห็นงูอยู่หน้ากระจกรถ ซึ่งขณะนั้นตนเองยังมีสติ และคิดว่าจะแวะจอดก่อน แต่พองูเหลือมเลื้อยมาด้านข้างและจ้องหน้าก็ไม่ไหวแล้ว จึงกรี๊ดลั่นรถก่อนจะตั้งสติเรียกกู้ภัย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางมาจับน้องงูไปเรียบร้อยแล้ว โดยบอกว่างูตัวดังกล่าวเป็นลูกงูเหลือม และเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ จึงคาดว่ามันคงมาหาที่อบอุ่นนอน หากใครเจองูแบบนี้ขอให้ตั้งสติและโทร 199 ได้เลย